กฎแห่งกรรมของคนประพฤติผิดลูกเมียคนอื่น ในโลกที่เต็มไปด้วยความสัมพันธ์อันซับซ้อน ความรักกลายเป็นทั้งสิ่งสวยงาม และเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ได้ในเวลาเดียวกัน หลายคนเคยหลงรักคนที่ไม่ควรรัก หลายชีวิตพังพินาศเพียงเพราะตามใจกิเลสที่พร่าบังสติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า กามทั้งหลายเป็นของหวานชั่วคราว แต่มีพิษในภายหลัง เพราะสิ่งที่น่าลุ่มหลงที่สุดก็มักเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดเสมอ วันนี้เราจะมาพูดถึงศีลข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาร ความประพฤติผิดในกาม ซึ่งเป็นศีลที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับใจที่หลงไหลและความสัมพันธ์ที่ผิดธรรม ศีลข้อนี้แม้ดูเหมือนเรื่องส่วนตัว แต่แท้จริงแล้วส่งผลลึกถึงกรรมและภพชาติของเราอย่างใหญ่หลวง ศีลข้อที่สามคืออะไร ศีลข้อที่สามกล่าวไว้ว่า กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี แปลว่า เว้นจากการประพฤติผิดในกาม กามหมายถึงความกำหนัด ความพอใจในเพศ ส่วนมิจฉาหมายถึงความผิดหรือไม่ชอบธรรม ดังนั้น กาเมสุมิจฉาจารจึงหมายถึงการร่วมประเวณีกับบุคคลที่มิใช่คู่ครองของตน หรือแม้แต่การล่วงเกินผู้อื่นด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยความใคร่ ก็ถือว่าเป็นการละเมิดศีลข้อนี้เช่นกัน ในสมัยพุทธกาล พระองค์ทรงบัญญัติศีลข้อนี้ไว้ เพื่อรักษาความสงบของสังคม เพราะความผิดในกามเป็นรากเหง้าของการทะเลาะ การฆ่า การลักขโมย และความพินาศอีกมากมาย ความหลงในกามและเจตนาแห่งกรรม การผิดลูกเมียคนอื่นไม่ใช่แค่เรื่องของการกระทำทางกายเท่านั้น แต่เป็นการแสดงออกถึงจิตที่มืดบอด พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนที่ประพฤติผิดในกามย่อมมีใจที่ขลาด ลักลอบทำสิ่งปิดบัง เพราะต้องใช้อวิชชาเป็นผ้าคลุม แล้วราคะเป็นไฟเผาใจ เมื่อไฟกามครอบงำ ใจก็ไม่เห็นผิดเห็นชอบ ไม่เห็นทุกข์ของผู้อื่น ไม่เกรงกลัวต่อกรรม เจตนาในขณะนั้นจึงเป็นกรรมหนัก เพราะเป็นการเบียดเบียนทั้งผู้อื่นและตนเอง กฎแห่งกรรมของผู้ผิดในกาม ในพระไตรปิฎกกล่าวว่า ผู้ล่วงละเมิดในกามย่อมได้รับผลกรรมอันใหญ่หลวง เมื่อสิ้นชีวิต หากกรรมนี้ยังไม่หมด ย่อมนำจิตไปเกิดในอบายภูมิ คือนรก เปรต อสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉาน โดยเฉพาะนรกต้นงิ้วที่มีหนามแหลมคมแทงทะลุร่าง เป็นสัญลักษณ์แห่งความทรมานของผู้ลักลอบทำผิดในกาม ในนรกแห่งนั้น ทุกข์ที่ได้รับไม่ใช่เพียงความเจ็บปวดทางกาย แต่คือความร้อนรุ่มทางใจ ความละอาย ความเสียใจที่ไม่มีวันจางหาย ต้องชดใช้กรรมอย่างยาวนานก่อนจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ความละเอียดของกรรมและระดับโทษ กรรมทุกอย่างไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับเจตนา ถ้าเจตนาแรงทำด้วยความรู้ตัวชัดเจนว่าเป็นลูกเมียผู้อื่น แต่ยังจงใจทำ กรรมย่อมหนักมาก หากเป็นการพลั้งเผลอหรือหลงผิดโดยไม่รู้ โทษย่อมเบากว่า แต่ถึงอย่างนั้นผลกรรมย่อมไม่หาย เพราะเป็นอกุศลเจตนาที่เกิดขึ้นแล้ว ในพระสูตรกล่าวไว้ว่า ผู้ใดประพฤติผิดในกาม ย่อมได้เมียที่ไม่ซื่อสัตย์ มีคู่ครองไม่จริงใจ มีครอบครัวที่แตกแยก และชีวิตที่เต็มไปด้วยความระแวง นี่คือผลกรรมในปัจจุบันที่เห็นได้ชัด เพราะสิ่งที่เราทำกับผู้อื่น วันหนึ่งย่อมย้อนคืนมาหาเราอย่างเที่ยงธรรม ตัวอย่างในชีวิตจริง ทุกวันนี้เราอาจเห็นเรื่องเมียหลวง เมียน้อย หรือคนรักซ้อน เกิดขึ้นในทุกสังคม ทุกยุคสมัย บางคนอาจคิดว่าความรักไม่ผิด แต่ในทางธรรม ความรักที่เบียดเบียนผู้อื่น ย่อมเป็นความรักที่มีพิษ แม้ในสังคมไทยบางช่วงเคยยอมรับเรื่องมีภรรยาหลายคน แต่ในทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นการผิดศีลโดยชัดเจน เพราะศีลข้อที่สามไม่ได้พูดถึงกฎหมายหรือข้อตกลงทางโลก แต่พูดถึงความบริสุทธิ์ของใจที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ทางออกจากกรรมในกาม พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การข่มกามไม่ใช่ด้วยการหนี แต่ด้วยการเห็นโทษของมันตามความจริง ผู้ที่เคยผิดศีลข้อนี้ไม่ควรสิ้นหวัง แต่ควรสำนึกผิดและตั้งใจละ เริ่มจากรักษาศีลอย่างมั่นคง ฝึกสติให้รู้เท่าทันความคิด ความปรารถนาและกิเลสในใจ เมื่อตระหนักว่าความสุขที่ได้จากกามนั้นชั่วคราว แต่ผลกรรมที่ตามมานั้นยาวนาน ใจจะค่อยๆปล่อยวางและเห็นคุณค่าของศีลธรรม ศีลข้อที่สามจึงไม่ใช่เพียงข้อห้ามทางเพศ แต่คือเกราะคุ้มครองใจ เพื่อไม่ให้เราตกเป็นทาสของกิเลสและสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น ผู้ที่รักษาศีลข้อนี้ได้ ย่อมมีใจสงบ มีครอบครัวมั่นคง มีความรักที่บริสุทธิ์ และมีความสุขแท้จากใจ เพราะสุดท้าย ความรักแท้ไม่ได้เกิดจากการครอบครอง แต่เกิดจากการให้โดยไม่เบียดเบียน และนั่นคือหนทางแห่งศีลธรรมที่นำชีวิตสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง คัสโคส เมื่อไฟแห่งกามมอดลง เหลือไว้เพียงแสงแห่งปัญญา ในโลกที่วุ่นวายนี้ เราทุกคนต่างแสวงหาความรัก ความอบอุ่น และความเข้าใจ แต่ในบางครั้ง ความรักที่ไม่มีสติก็กลายเป็นทางนำสู่ความทุกข์ เหมือนคนเดินกลางไฟ โดยไม่รู้ว่ากำลังเผาตัวเอง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ราคะเป็นเงาแห่งอวิชชา ผู้ใดยังวิ่งตามเงา ผู้นั้นย่อมไม่เห็นแสง ความสุขจากกามนั้นชั่วคราว เหมือนหยาดน้ำบนใบบัว เพียงลมพัดก็หายไปไม่มีเหลือ แต่ผลของกรรมยังคงติดตามเหมือนเงาที่ไม่ห่างจากร่าง เราอาจเคยหลง เคยพลาด เคยล้ำเส้นแห่งศีลธรรมด้วยใจที่อ่อนแอ แต่อย่าลืมว่า ธรรมะไม่เคยปิดประตูให้ใคร ตราบใดที่ใจยังอยากกลับมาอยู่ในทางแห่งความดี ก็ยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ จงใช้ความผิดพลาดในอดีตเป็นครู ใช้ความสำนึกเป็นแรงผลักดันให้หยุดกิเลส เพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่ด้วยการไม่เคยล้ม แต่ยิ่งใหญ่ด้วยการลุกขึ้นและไม่ล้มในที่เดิมอีก เมื่อใจกลับมาสู่ความสงบ ศีลจะเป็นเพื่อนแท้ และเมื่อศีลมั่นคง ปัญญาจะเกิดขึ้นในใจ ปัญญานั้นเองคือแสงที่จะดับไฟแห่งกามให้มอดลงอย่างสิ้นเชิง ผู้ที่เห็นโทษแห่งกามย่อมเห็นคุณของความสงบ ผู้ที่เลิกเบียดเบียนผู้อื่นย่อมเริ่มรักตนเองอย่างแท้จริง และผู้ที่รักษาศีลได้จะรู้ว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่การได้ครอบครองใคร แต่อยู่ที่การครอบครองใจตนเองได้ต่างหาก คาสโคตขอให้แสงแห่งธรรมนำใจเรากลับสู่ความสงบ ให้ไฟแห่งกิเลสมอดดับด้วยสติและเมตตา แล้วเราจะเข้าใจว่า ความรักที่แท้ไม่ใช่การเติมเต็มด้วยกาม แต่คือการดับทุกข์ด้วยปัญญา